โอเค วันนี้เราก็อยู่กับโม่นะครับในเกม Minecraft กันต่อแล้วครับ หลังจากที่ผมได้ทำฟาร์มสลามขึ้นมา สลามก็เกิดขึ้นมาอย่าง อลหม่านกันมากเลย ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงต่อแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้ว อือหือ อือหือ โดยเฉพาะตัวใหญ่นี่ใช่เลย ตอนนี้ปวดหัวมาก กับสลามเนี่ย โอเค เออ อ้าวอ้าวอ้าว หมดยัง ดาบพังแล้ว พักลบ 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 มีสโตนไหมเนี่ย เจาะก็ได้เว้ย ลบ พักลบ โอเค
ปิดไวไฟแล้ว
ต่อ ต่อ แหลกยัง
สลามทำไมเยอะจัง
ก็
ไปดูม็อบโซนิกดีมาก
ช่าง โอ้ ตอนนี้แหลกมาก
เอ้าก็สลามเยอะเลย สังฆาของโซนิกก็วิ่งเกียร์หมา
โอเค ตอนนี้แหลกโดยไม่มีสาเหตุ แล้วมีสาเหตุอยู่ตรงหน้าเนี่ย
สาเหตุอยู่ตรงหน้าหรือว่าของมันเยอะ ทำไมมาทีทีมาโหลด
อ๋อ ฮะ
เขียนที
เดี๋ยว
นัดเดียวจบ
ตอนนี้ เอ็กซ์ พี มันเยอะมันเลยแหลก ห้องก็สลามตัวน้อย
ฮะ
ห้องก็สลามตัวน้อย มันก็เลยทำให้แหลกอยู่ โอเค อันนี้พอ
เอ้าไปทำอะไรเขาทำไม
เดี๋ยวตอนนี้แหลกไง โอเค แล้วกลับสู่ช่วงปกติได้แล้ว
เพื่อ
โอ้ ครีมสลามทั้งชุดเลย โอ้ โอ้เย่จริงๆแจ๊ด ได้เท่าไหร่ สี่สิบอัน โอ้ หนึ่งชุดก็สี่สิบอันก็ได้ร้อยสี่สิบ เฮ้ย เยอะเยอะเยอะ โอ้ ดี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  เฮ้ย ปล่อยทิ้งไว้ ปวดมือ เมื่อกี้ดาบพังมาเล่มหนึ่งอ่ะ โอเค
และไอ้เลขตรงนั้นคืออะไร
เอ็นลิตอนนั้น อ๋อ ตอนนี้อัดคลิปอยู่
ถ้ามันมีเลขลดขึ้นลดลงล่ะ
โอเค แล้วก็มาคุยกันต่อ ก็ได้โต๊ะเอนชานแล้ว ดีใจไหม
ไม่
ลองเอง โอเค ฝากหน่อย โอเค
สโน snowball ทำไมถึงไม่ทำ damage
เพราะเราไม่เพราะไม่ใช่ snowman ป่า โอเค แหลกจัง โอเค เรียบร้อยเราก็ได้มาแล้ว ดื้อไหมเนี่ย ทำอ้อฝั่งแหลกจัง นอนดีกว่า ข้างนอกฝนตกนะตอนนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ได้ทำฟาร์มสลามไปเสร็จ เป็นอันเสร็จสิ้นที่เรียบร้อย ก็ เออ knockback อืม
ม็อบอะไรวะ
ไม่ใช่ม็อบ
อ๋อแล้วทำไมต้องใส่สองช่อง
ก็เวอร์ชันหนึ่งจุดแปดไง อัปเดตใหม่อะลืมเหรอ
อ๋อไม่ใส่ไม่ได้หรอ
ฮะ
ไม่ใส่ไม่ได้
ไม่ใส่ก็เอนชานไม่ได้แค่นั้นแหละ โอเคละ
ยิ่งอัปเดตมันยิ่งไม่ดี
ทำไม เออ อะไรนี่ เฮ้ย มันเดินในน้ำได้เหรอ
Black Spider
ไม่เอา
เดินในน้ำได้เดินบนน้ำ
Sharpness
ช้ำเนตอะไรวะแหลมคม
Dark Spider เอามาลองดิ มันคืออะไร Knockback เออ
เบฟเบฟไลเซอร์
Knockback เอามา เอา Knockback มา
ไม่ดียังไงวะอันเบรกกิ้งเอาเลยเสียดายเลย
ไม่รู้เหมือนกัน Unbreaking เหรอ
โม่เลิกเล่นเถอะสีชมพู
เออเออ โอเคครับ ตอนนี้ เราก็มาคุยกันต่อ พอ เอ้ย เฮ้อะไร โอ้ จัก เอามาโหลด โอเค ข้างนอกรู้สึกว่าฝนจะตก ช่างมัน โอเค ยังไม่มืดนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาคุยกับวงจรเราก่อนดีกว่า โอเคครับ ผมขอทำให้เสร็จก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาคุยกัน โอเคครับ ก็จบแล้วกัน ใน part หน้ามาดูวงจรแล้วกัน วงจรนี้เลิศแน่ หอมกลิ่น จบละ